ครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางการแก้เครื่อง iPhone ที่ ทัชสกรีนยากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับผม ผมจะลองกดให้ดูก่อนนะครับว่ามันมันแตะแล้วมันกดยากยังไงนะครับเช่นนะครับมันจะกดไม่ค่อยไปนะครับเวลาเรากดไปที่แอป นะครับ แต่ถ้าเรากดแช่อย่างนี้นะครับมันจะกดได้ เบื้องต้นเลยนะครับเราลองตั้งค่าแบบนี้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำแนวทางการตั้งค่าให้นะครับผมบางทีเราอาจจะเผลอไปเปิด เมนูนี้ไว้นะครับมันเลยทำให้หน้าจอหน่วงนะครับมันเลยทัชสกรีนยากๆนะครับ ต้องกดเน้นๆนะครับมันถึงจะติด นะครับถ้ากดแบบเพลินๆมันจะไม่ค่อยติดนะครับ ประมาณนี้ครับ ต้องกดเน้นๆหน่อย ตัวนี้นะครับเราดูเบื้องต้นจอยังใหม่ๆอยู่นะครับดูจากภายนอกนะครับ แต่ถ้าเครื่องไหนนะครับ ทำตามแนวทางที่ผมจะสอนต่อไปนี้แล้วยังไม่ได้จริงๆก็มันอาจจะเป็นที่จอภาพเสียหรือว่ารวนจริงๆก็มีนะครับในกรณีที่เครื่องจอเดิมๆยังใสๆอยู่นี้เราลองตั้งค่าแบบนี้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำ แนวทางการตั้งค่าให้ครับ นะครับมันจะทัชไม่ค่อยติดทัชยากนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมจะกดให้เห็นถึงถึงก่อนหน้าเราปรับแล้วก็หลังหลังเราปิดโหมดนั้นเสร็จนะครับแล้วเราจะมาลองกดดูนะครับว่ามันจะทัชลื่นกว่าเดิมไหมนะครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมแนวทางการปรับนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับให้เราไปที่เมนูการตั้งค่าครับผม พยายามกดเข้าให้ได้นะครับพอเข้ามาถึงเมนูการตั้งค่าเสร็จนะครับ มันจะอยู่ที่หน้านี้ครับหน้าแรก ก็คือเป็นหน้าตั้งค่าปกติของ iPhone ของ iOS ทั่วไปเลยนะครับแนวทางนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้กับ iOS ทุกรุ่นนะครับเบื้องต้นเราลองปรับแบบนี้ดูก่อนนะถ้าเครื่องมันทัชสกรีนติดยากๆนะครับ โอเค ให้เราไปที่หน้าการตั้งค่าครับแล้วก็ไปที่คำว่าการช่วยการเข้าถึงนะครับเมนูนี้ครับ ติ๊กเข้าไปครับแล้วก็ไปที่คำว่า สัมผัสนะครับรูปนิ้วมือ แล้วก็ให้เรา หาคำว่า <coughs> ให้เราหาคำว่าการช่วยปรับการสัมผัสนะครับตัวนี้ น่าจะใช่เมนูนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิด อ่าใช่ครับเมนูนี้นะครับ สังเกตดูว่ามันมีการตั้งค่าปรับเปิดไว้นะครับ ปกติเครื่องเดิมๆมันจะไม่เปิดไว้นะครับ เครื่องนี้เขาน่าจะเผลอไปเปิดหรือว่าถ้าถ้าเปิดเองมันมีสิทธิ์เป็นไปได้ไหมมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับ เผลอไปเปิดเองโอเค ให้เราปิดเมนูนี้ไว้นะครับ มันจะขึ้นว่าระยะเวลากดค้าง ศูนย์จุดหนึ่งห้า วิตัวนี้เป็น delay นะครับ ที่เรากดตัวเลขแล้วมันมันไม่ติดนะครับ หรือเราแตะแอปแล้วมันไม่ติด เราจะต้องกดแช่หรือว่ากดเน้นๆนะครับ มันเป็น delay ให้เรากดปิดเมนูนี้ไปเลยครับ พยายามปิดให้ได้นะครับ ปิดอันล่างด้วยครับ ปิดอันนี้ด้วยครับ ปิดทุกอันเลยนะครับ แล้วไปลองกดแอป หรือว่ากดตัวเลขดูนะครับ มันจะลื่นกว่าเดิมเยอะ ปิดให้ได้ในลักษณะนี้นะครับ ในโหมดของการช่วยปรับการสัมผัสนะครับ ตัวบน โอเค เรามาลองกดแอปดูนะครับ รอบนี้มันจะไม่หน่วง เช่นเข้ากล้องนะครับ เห็นไหมครับ มันจะกดแล้วเด้งเลย ลองไปที่โหมดตัวเลขดูครับ นะครับ ลื่นกว่าเดิมนะครับ แต่เบาๆมันก็ติดแล้วนะครับตอนนี้ อ่าโอเค เบื้องต้นเราก็ลองปรับอย่างนี้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าใครไปปิดโหมดที่ผมพาทำเมื่อข้างต้นแล้วมันไม่ได้จริงๆเราก็มันอาจจะเป็นที่จอภาพจริงๆนะครับ ตัวนั้นก็ต้องยอม อ่ายอมเปลี่ยนจอไปนะครับ ถ้าเป็นถ้ามันถ้าปิดเมดถ้าปิดโหมดอย่างนี้แล้วไม่ได้จริงๆนะครับ แต่เบื้องต้นเลยเราก็ลองปิดอย่างนี้ดูก่อนก็ได้ครับ เผื่อมันหายนะครับ สำหรับเครื่อง iPhone ที่ทัชสกรีนติดยากๆนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบนะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่วิดีโอหน้าครับ
แต่แล้วมันช่วย